เหรียญ5บาทครุฑปีพ.ศ. 2515
เช่าวัตถุมงคลได้ที่ Facebook Fanpage วัตถุมงคลรวยร้อยล้าน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวัตถุมงคลนะครับเหรียญ5บาทครุฑปีพ.ศ. 2515 ครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพุทธคุณค่อนข้างที่สูงมากๆนะครับเหรียญนี้เนี่ยด้านหน้าก็เป็นองค์ในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็เป็นองค์ในหลวงที่คนไทยเนี่ยให้ความเคารพแล้วก็นับถือเป็นอย่างมากนะครับด้านหน้าของเหรียญก็มีพระนามของท่านแล้วก็ข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับรอบๆของเหรียญนะครับก็จะเป็นเม็ดไข่ปลานะครับวนรอบเหรียญเลยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมนะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความสวยงามมากๆนะครับตรงขอบของเหรียญเนี่ยจะเป็นขอบแบบเรียบนะครับ นี่เป็นขอบแบบเรียบแบบนี้นะครับซึ่งมีความสวยงามมากๆนะครับทางด้านการออกแบบแล้วก็ศิลปะนะครับนี่ มีความสวยงามนะครับส่วนด้านหลังของเหรียญครับมาดูกันนะครับ ด้านหลังของเหรียญเนี้ยก็จะเป็นรูปพญาครุฑนะครับพญาครุฑเนี่ยก็จะช่วยเสริมดวงชะตาในด้านของอำนาจวาสนาบารมีนะครับหากใครได้บูชาพญาครุฑเนี่ยก็มักจะเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ มีการเติบโตที่รวดเร็วแบบก้าวกระโดดนะครับเสริมดวงชะตาด้านการเงินการมีโชคลาภและที่สำคัญเนี่ยพญาครุฑก็ช่วยปกปักรักษาผู้ที่บูชาให้พ้นจากพยันตรายทั้งปวงนะครับไม่ว่าจาก ภูตผีปีศาจคาถาอาคมร้ายทั้งหลายแหล่นะครับ ก็เวลาคนเราจะเข้าป่าเนี่ยก็ ไม่ค่อยนิยมห้อยพระนะครับเพราะว่าห้อยพระเนี่ยก็หมายถึงมีพุทธคุณนะครับ ซึ่งหมายถึงเมตตามหานิยมด้วยแล้วก็จะทำให้เวลาจะไปหาของป่าก็จะหาไม่ได้นะครับแต่พญาครุฑที่เป็นเจ้าแห่งสรรพสัตว์ทั้งปวงหากใครได้พกแล้วก็ได้บูชาองค์พญาครุฑเนี่ยก็มักจะได้ อะไรหลายๆอย่างที่ปรารถนากลับมานะครับและด้านหลังของเหรียญเนี่ยก็เป็น องค์พญาครุฑกลางปีกแสดงถึงการมีอำนาจนะครับปีพ.ศ. ของเหรียญ2515นะครับ25เนี่ยเป็นคู่ธาตุดินนะครับหมายถึงความมั่นคงนะครับ5115เนี่ยเป็นคู่มิตรมหาปัญญานะครับเหรียญนี้ก็เสริมดวงชะตาในหลายๆด้านนะครับทั้งเรื่องความมั่นคงการมีปัญญาการเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับแล้วก็เหรียญนี้เนี่ย ปัจจุบันราคาไม่แพงเหมือนเมื่อปลายปี 59 แล้วนะครับ ปลายปี 59 เนี่ยเหรียญนี้ต้องมีหลักพันขึ้นถึงจะบูชาได้ ปัจจุบันก็เหลือแค่เพียงหลักร้อยกลางๆนะครับ ก็หากท่านใดสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ วัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับ เหรียญนี้สภาพยังดีอยู่สวยๆอยู่เลยนะครับ ใครชอบก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่ช่องทางของเรานะครับ Facebook Fanpage วัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับ โอเค ต่อมานะครับจะมาแนะนำเหรียญนี้ครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ พุทธคุณสูงครับ มีคนแนะนำกันเยอะนะครับ เป็นเหรียญของอาจารย์แปะ ลงสีครับ โง่กิมโคย นะครับ รุ่นเฮงสมปรารถนานะครับ ด้านหน้าของกล่องเนี่ย ก็เป็นหยินหยางนะครับ เหรียญนี้พระครูวิมลศาสนาการหลวงพ่อหยัดวัดลำกระดานกรุงเทพสร้างขึ้นนะครับในปี 63 ก็ปีนี้นะครับ เป็นพระใหม่แต่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ พระใหม่เนี่ยข้อดีคือจะอยู่ในซีนเดิมๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญท่านแปะลงสีนะครับ แปะลงสีเนี่ยท่านเป็นคนดีนะครับ ท่านเข้ามาทำมาหากินในเมืองไทย แล้วก็ใครขออะไรท่านก็มักจะให้ความช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นรูปแปะลงสีนะครับ แล้วก็มีข้อความภาษาจีน เป็นเหรียญลงยาครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นรูปหยินหยางนะครับ ปรับธาตุปรับดวงชะตาให้ดีนะครับ ในขาวมีดำในดำมีขาว นะครับ รูปทรงก็แปดเหลี่ยมคล้าย กระจกของจีนนะครับ อันนี้ก็สามารถเสริมดวงชะตาตรงจุดนี้ได้อีกด้วยนะครับ เหรียญนี่คือใหม่ๆนะครับ ผมยังไม่ได้แกะมาใช้ทำอะไรนะครับ ด้านหลังก็เป็นข้อความว่านำโชคนะครับ แล้วก็เป็นตรามังกร มังกรก็เป็น สัตว์สิริมงคลแห่งประเทศจีนนะครับ เป็นเหรียญที่เสริมดวงชะตาโดยผนวกศาสตร์ไทยกับศาสตร์จีนร่วมกันนะครับ ใครที่นับถือศาสตร์จีน ก็ บูชาได้นะครับ ใครนับถือศาสตร์ไทยก็บูชาได้เหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ เหรียญนี้เหรียญเซียนแปะลงสีนะครับ ปัจจุบันราคายังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เหมาะที่จะบูชานะครับ เหรียญใหม่เนี่ยหลายคนก็คิดโอ้ยพระใหม่ราคายังไม่แพงไม่จริงนะครับ อนาคตมีโอกาสแพงได้ เพราะว่าอย่างแรกคือศิลปะจัดนะครับ ศิลปะจัดมากๆนะครับ ดูนะครับ ดูความสวยของเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ศิลปะของเหรียญนี้เนี่ยสวยมากๆนะครับความสวยของเหรียญเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ สวยมาก นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นมังกรแบบชัดๆอย่างนี้เลย นะครับ ศิลปะจัดแล้วก็สวยงามนะครับ หากท่านใดสนใจจะบูชาก็ติดต่อมานะครับ ที่ Facebook Fanpage นะครับ วัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับ นี่ มีกล่องให้แบบนี้ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเป็นองค์นี้นะครับ ขออนุญาตเป็นองค์นี้แล้วกัน นะครับนี่ องค์นี้แล้วกันนะครับนี่ หลวงพ่อสายบัวนะครับถาวรธรรมโมนะครับวัดจันทารามจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็พระเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยก็มีหลายองค์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็มีพุทธคุณสูงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ เหรียญเจริญพรนะครับก็มีหลายหลวงพ่อทำเหรียญรุ่นนี้นะครับเจริญพรก็คือความโชคดีทำอะไรก็พบเจอกับสิ่งที่ดี นะครับนี่ เห็นไหมครับด้านหน้าก็เป็นรูปองค์หลวงพ่อนะครับตรงหลังเหรียญก็มีข้อความว่าเจริญพร เหรียญเนี่ยเงาวิบวับ นะครับก็คือเหรียญใหม่ไม่ได้แกะใช้ด้านหลังเป็นยันนะโมพุทธายะนะครับรุ่นแรก2560ก็3ปีละนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากต่อโค้ด269โอ้โหเลขดีครับ26นี่ความสะดวกสบาย69นี่ก็คือเงินทองเยอะนะหาเงินคล่องหาเงินเก่งนะครับก็ เหรียญนี้หากท่านใดสนใจจะบูชาเนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับ วัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับก็ใครชอบใครสนใจจะบูชาเนี่ยติดต่อมาได้นะครับเหรียญนี้ใหม่ๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับท่านใดชอบท่านใดสนใจติดต่อที่แฟนเพจนะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้านได้นะครับช่องเรามีแบ่งปันวัตถุมงคลดีๆให้ท่านเสมอนะครับดังนั้นเนี่ยก็ใครชอบอยากสนใจอะไรก็ติดต่อมานะครับ Facebook Fanpage วัตถุมงคลรวยร้อยล้านหากใครที่กำลังดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวัตถุมงคลดีๆจากทางช่องของเรานะครับก็สนใจก็สั่งซื้อบูชาได้ที่ Facebook ของเรานะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้าน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับสวัสดีครับ